หก วิธีพัฒนาตนเองให้มีความก้าวหน้าในการทำงาน แพรเชื่อว่าผู้ที่อยู่ในช่วงจังหวะชีวิตของการทำงานนะคะ ก็คงอยากจะให้ตัวเองมีความก้าวหน้าในการทำงานมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อสร้างโอกาสดีๆหลายๆอย่างที่เข้ามาในชีวิตของตัวเราเองเนาะ เช่นกลายเป็นที่ไว้วางใจต่อคนอื่น ได้พัฒนาตนเองนะคะ แบบไม่หยุดยั้งเลยและก็ที่สำคัญนะคะ ก็อาจจะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นจากการพิจารณาของหัวหน้า อันนี้ก็มีแนวทางเป็นไปได้ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ สิ่งสำคัญที่จะทำให้แต่ละคนนั้นมีความก้าวหน้าในการทำงานมากขึ้น ก็แน่นอนว่าคงไม่พ้นการพัฒนาตนเอง ที่จะทำให้ตนเองนี่สามารถเดินต่อในเส้นทางในการทำงานได้อย่างเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนั้นก็มีผลต่อความก้าวหน้าของชีวิตของแต่ละคนด้วย สำหรับคลิปนี้นะคะ แพรก็มี หก วิธีพัฒนาตนเองเพื่อให้เรามีความก้าวหน้าในอาชีพการงานมากขึ้นนะคะ ข้อหนึ่ง อ่านหนังสือให้มาก การพัฒนาตนเองโดยการอ่านหนังสือให้มากๆนี่เป็นแนวทางหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้เราฉลาดขึ้น เพราะข้อมูลในหนังสือมีประโยชน์มากๆเลย ที่จะทำให้เราเนี่ยได้รับทั้งความรู้ข้อมูลแล้วก็ข่าวสารใหม่ๆนะคะ ซึ่งประเภทของหนังสือก็มีเนื้อหาที่ดีนะคะ ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยมีข้อมูลประกอบการคิดและการตัดสินใจมากขึ้นการเข้าร้านหนังสือหรือแหล่งที่มีหนังสืออย่างน้อยนะคะ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยได้รับความรู้อย่างสม่ำเสมอ ฝึกนิสัยอ่านหนังสือให้มาก เราก็จะพัฒนาตนเองได้อย่างไม่รู้ตัว ข้อที่สองนะคะ รู้จักการบริหารเวลา บุคคลที่ประสบความสำเร็จในโลกใบนี้นะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่รู้คุณค่าของเวลากันทั้งสิ้น ทั้งนี้เขาก็รู้จักการบริหารเวลาเพื่อที่จะให้เวลาเนี่ยสร้างสมดุลให้กับชีวิตในแบบที่ต้องการ การรู้จักจัดสรรเวลาและการเรียนรู้การบริหารเวลาเนี่ยจะเป็นแนวทางหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้คุณสามารถพัฒนาตนเองให้มากกว่าเดิมได้โดยจะส่งผลให้เกิดทั้งความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน แล้วก็สร้างสมดุลในชีวิตในด้านอื่นๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นด้านความรัก การมีสุขภาพที่ดี ทั้งนี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นการสร้างสมดุลให้กับชีวิตกันทั้งสิ้น ข้อที่สามนะคะ รักษาสุขภาพอยู่เสมอ มันจะมีประโยชน์อะไรถ้าหากคุณประสบความสำเร็จด้านการทำงานช่วงขณะหนึ่งแต่อาจจะต้องแลกแล้วก็ทุ่มเทจนไม่มีเวลาดูแลสุขภาพตนเองทำให้สุขภาพอ่อนแอและเจ็บป่วยได้ง่ายนะคะ แม้ว่าเราประสบความสำเร็จจนมีเงินมากมายแล้วแต่หากร่างกายเราอ่อนแอเนี่ย ก็ไม่มีประโยชน์อะไร แล้วก็แลกมาด้วยความเครียดอยู่ตลอดเวลาย่อมเป็นอุปสรรคในการพัฒนาตนเองให้ก้าวหน้าอย่างแน่นอน ดังนั้นนะคะ สิ่งที่ควรทำก็คือการแบ่งเวลาสำหรับสุขภาพ เช่นการออกกำลังกาย การพักผ่อนให้เพียงพอ และการตรวจสุขภาพประจำปี ข้อที่สี่นะคะ สร้างเป้าหมายให้ชัดเจน ผู้ประสบความสำเร็จทุกคนล้วนมีเป้าหมายที่ชัดเจนอยู่แล้ว แล้วก็เพื่อเป็นแรงผลักดันทำให้พร้อมมาหาหนทางนำไปสู่เป้าหมายเนี่ย การสร้างเป้าหมายให้ชัดเจนทำให้ผู้ที่มีความต้องการพัฒนาตนเองนะคะ จะไม่ปล่อยให้ตัวเองไปตามโชคชะตา แต่เลือกที่จะหาหนทางนำไปสู่เป้าหมายด้วยความกระตือรือร้น ดังนั้นนะคะ หากคุณเป็นผู้หนึ่งที่มีความต้องการพัฒนาตนเองให้ก้าวหน้าในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตาม จงค้นหาตัวเองให้เจอนะคะ เพื่อให้เป้าหมายเนี่ยเป็นธงในการเดินต่อไป ข้อที่ห้านะคะ กล้าที่จะล้มเหลว นิสัยหนึ่งที่ผู้ต้องการพัฒนาตนเองให้มีความก้าวหน้าควรฝึกไว้นะคะ ก็คือความกล้าที่จะล้มเหลว เพราะหากคุณกล้าที่จะล้มเหลว แสดงว่าคุณกล้าที่จะลงมือทำในสิ่งที่คุณต้องการ โปรดจำเอาไว้ว่าความกล้าในวันนี้ไม่ว่าจะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ประสบความสำเร็จหรือไม่ ล้วนแล้วแต่เป็นบททดสอบ แล้วก็เป็นบทเรียนที่ทำให้คุณเข้มแข็งได้อีกด้วยนะคะ และข้อที่หกนะคะ จงคิดในแง่บวก ผู้ที่ประสบความสำเร็จมักจะมีความคิดในแง่บวกเสมอนะคะ พวกเขาจะคิดถึงเป้าหมายมากกว่าคิดถึงเรื่องอุปสรรคระหว่างทาง และแนวคิดนี้นี่เองนะคะ ทำให้ผู้ประสบความสำเร็จคิดเพียงว่าเขาต้องผ่านพ้นปัญหาได้ และเมื่อเกิดความคิดที่ดี จึงเป็นเหมือนแรงดึงดูดที่ทำให้เกิดสิ่งดีๆเข้ามาช่วยทำให้ความก้าวหน้าเกิดขึ้นยิ่งขึ้นไป และนี่ก็เป็นหนทางที่ทำให้ผู้ที่มีความต้องการประสบความสำเร็จในชีวิต ต้องการพัฒนาตนเองให้มีความก้าวหน้า แล้วก็สามารถลงมือทำทุกสิ่งให้สำเร็จได้ คุณก็เช่นกันนะคะ จงเรียนรู้วิธีการพัฒนาตนเองให้มีความก้าวหน้าในการทำงานในแบบที่คุณต้องการในวันนี้ และลงมือทำทันที แพรเชื่อว่าเมื่อถึงเวลาที่สมควรแล้ว ผลลัพธ์ความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนค่ะ และแพรหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้รับฟังนะคะ หากใครชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับคนที่คุณรัก และแพรขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขและความสงบทางใจ ทำสิ่งใดก็สำเร็จสมปรารถนาทุกๆอย่าง ด้วยรักนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ